เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้นะ ตรงนั้นไม่ถนัดต้องมาตรงนี้ อ่า โอเค ใครสนใจซอสเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอสต่างๆ ใครอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อสูตรแล้วก็ไปลองผิดลองถูก ให้เหนื่อยนะ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ เป็นซอสสำเร็จของที่ร้านนะคะ ใครอยากได้ก็เข้าไปดูในตะกร้าได้เลยนะ ใครมีคำถามก็พิมพ์เข้ามานะทุกคน อ๋อสวัสดีค่ะสำหรับสามร้อยท่านที่อยู่ในนี้นะคะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศนะคะ การเปิดร้านของร้านก๋วยเตี๋ยว